บ
สวัสดีค่ะ น้ำฝนมิสแกรนด์สิงห์บุรีนะคะ
อ่าสิงห์บุรีเป็นยังไงบ้างวันนี้เราชุดออกแบบดีไซน์ชุดชื่อชุดอะไรเอ่ย
ชุดมาชุดเรียกว่าชุดมหรสพหนังใหญ่ค่ะทำมาจากหนังใหญ่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นที่แรกเลยค่ะ ที่คิดค้นทำหนังใหญ่ขึ้นค่ะ
อืมแล้วเป็นไงเราวันนี้แบบเรา
วันนี้ตื่น
ชุดหนักไหม
ไม่หนักแต่ว่าตื่นเต้นมากเลย คือกลัวว่าแบบว่าจะกางออกไม่ได้เพราะว่าหนูมีเวลาซ้อมแค่เมื่อวานวันเดียวเองค่ะ แต่มันก็กางได้หนูว้ายหนูแบบหนูหนูตื่นเต้นมากหนูก็คิดว่ามันจะกางไม่ได้แต่มันกางได้หนูก็ดีใจในตัวเองค่ะ แต่ว่าตื่นเต้นมาก
เรียกว่า เรียกว่าเพิ่งลองชุดเลยแล้วก็รีบ
ใช่แต่หนูว่าตื่นเต้นกว่ารอบภูเก็ตเยอะมาก
นั่นเลย
ไม่รู้เป็นอะไรหรือว่าเป็นเพราะฮอที่ใหญ่ขึ้นหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วไงแล้วเราเราขอคะแนนเชียร์เลย
ค่ะยังไงก็ฝากแม่แม่ๆเอ็นดูน้ำฝนมิสแกรนด์สิงห์บุรีด้วยนะคะ ฝากเข้าด้อมหนูกันเยอะๆนะคะด้อมหนูยังน้อยอยู่ต้องการแม่แม่ๆมา support นะคะ ไม่ต้อง support เรื่องเงินก็ได้ค่ะ support ทางกำลังใจก็ยังดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคจ้าเชียร์นะจ้าโชคดีนะจ้า
ขอบคุณค่ะ